เข้าทัน เข้าทัน
เดี๋ยวไม่ใช่เจ้า
เข้าทันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอ้ย องค์หญิง
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอ้ย องค์หญิง เออสวัสดีครับ สวัสดีครับเสียงใครอะครับคุณอีมนี่หว่าคุณอีม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
แน่นอนครับไม่ใช่คุณอีม
ผมชื่อเจมส์จิครับผมชื่อเจมส์จิ
โคเจมจิอะครับ เกมจิ
ใช่ครับผมเจมส์จิครับ
กิมจิหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่กิมจิครับไม่ใช่กิมจิครับผมเจมส์จิครับ อะไรกันครับเนี่ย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 
หัวร้อนเราต้องลงกับหมาปะ อยากจับน้องเป็นปืนกลแล้วก็ยิงอะ
โอ้โหมีคนแกล้งมาแล้วหนึ่งจังหวะนี้
จังหวะนี้มันช่วยคลายเครียด
โอ
หน้าบูบี้มากเลยน้อง
้ โห จับน้องเป็นปืนกลด้วย
น้องหน้าบูบี้
สงสารน้องดูดูน้องทำหน้าเซ็งหมดแล้ว
ดูหน้าน้อง
เจมส์จิเล่นอะไรดีอะครับ
เจมจิอะครับเจมจิป่าไปไหม ปกติเจมจิเล่นอะไรอ๋อไม่คนสามป่าได้คนห้าป่าได้เจมจิเลือกเลยอยากไป
อุ้ย
เล่นอะไรได้หมด นี่ก็จะ
ก็ เจมส์จิ mage ก็ได้ครับอย่างนั้นนะ
อ่ะตามนั้นเพื่อน องค์หญิง
ก็ดูจากสถิติการเล่นเขาเดี๋ยวเจมส์จิ mage ก็ได้ครับ
องค์หญิงน้องป่าแล้วเปล่า
หิว สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ
อยากได้ mage ตัวไหนครับจังหวะนี้อยากได้
สู้ๆนะ
mage ตัวไหนครับ
ตัวไหนก็ได้ที่คว้าแสงสีทองอะค่ะ
ตัวไหนก็ได้ที่คว้าแสงสีทองอะครับ ตัวไหนก็ได้ที่คว้าแสงสีทองอะครับ มันมีด้วยเหรอครับ
มันมีค่ะมันอยู่ที่คนเล่นนะคะ
โอเคครับตัวไหนก็ได้ที่คว้าแสงสีทองก็ต้องเปลี่ยนเอา skin ออกด้วยใช่ไหมครับ
เออตัวไหนก็ได้ ทำไมต้องมาสกินออกอ่ะ
ถ้าใส่ skin มันจะไม่ทองไงครับเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
เออ
เอาแสงสีทองเอาแสงสีทอง
เอาแสงสีทองก็ต้องเอา skin ออกไงครับเดี๋ยวเจมส์จิตามใจคนสวยเลย
งองงองอ จัดไปครับ
องค์หญิงมาแล้วเนี่ยองค์หญิงมาแล้วเพื่อน แสงสีทองต้องมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แสงสีทองต้องมาแล้ว
เดี๋ยวว่าแต่องค์หญิงคือใครอะครับแต่ไม่เป็นไรสวัสดีครับไว้ก่อนสวัสดีครับองค์หญิงสวัสดีครับ
อืมคือใครเหรอ
ครับองค์หญิงคือใคร
องค์หญิงอะคะ
อ๋อผมนึกออกแล้วช่วงนี้ความจำผมบะทององค์หญิงเจ้าของเสียงสู้ๆนะสู้ๆนะคะใช่เปล่า
จำได้ยัง
อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
เสียงโตมาก โตไม้เหรอ
อะไรอะครับ
เราจะว่าเขาแบบว่าเสียง monotone แบบตอไม้อะไรอย่างเงี้ยแบบแข็งทื่อๆอย่างเงี้ยเหรอตอแหล
ก็เสียงผมเป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดอะครับอะไรครับเนี่ย
เออ เออจริงตั้งแต่เจมจีแล้วองค์หญิง
อะไร
ต่อผลตั้งแต่เจมจิแล้ว
ต่ออะไรกันครับเนี่ยต่ออะไรกันครับเนี่ย
ต่อไม้ไง
เทพเจ้าต่อนะ
ต่อผลตั้งแต่เจมจิแล้ว
ต่ออะไรกันครับเนี่ยต่ออะไรกันครับเนี่ย เทพเจ้าต่อนะ
ต่อไม้ไง
เทพเจ้าต่ออะเปล่า อะไรนะ ไปเล่นช่องสามเดี๋ยวอ่านมาฮิวพี่อันนี้หญิงเอ้ยไปตอนนี้ได้ละ เสียงสาวอย่างดังอะโคตรเร็วอะ ไม่เล่นแล้วเราตอนรีแรงดีกว่าเดี๋ยวคุยกับสาวแล้วยิ้มไม่หุบเลย เฮ้ยมันสนุกอะเว้ย
เตรียมเมอร์ เกือบพร้อมแล้วอีกนิด
สนุกนะเว้ยสนุกนะเว้ยแบบปั่นเขาอะ โคตรสนุกกูบอกเลยมันเป็นความสนุกที่แบบบอกไม่ถูกเว้ยแต่แบบ
ปีเนี่ย
สนุกอะเดี๋ยว
ต้องไปโปรแกรม
อุ้ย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 เดี๋ยวเราโทรบอกแม่แป๊บได้ออกช่อง
ขนาดนั้นเลย
แม่ครับผมได้ออกช่องครับ
แม่ถามว่าช่องไหนลูก ตอบแม่ไปว่าช่องคลอด
โอ้ยเจมจิแม่ ได้ออก แม่อย่าดูเลยแม่เชื่อผม เดี๋ยวผมไม่เปิดตัวให้แม่มีการลุ้นนิดนึง
เนี่ย
เดี๋ยวไว้เปิดตัวที่บ้านเอา
ไม่ อะไรเนี่ยไม่ไปยุ่งกับเขานะ
ตามมาอีกทีนี่พร้อมขันหมากเลย เฮ้ยเจอแม่เราปะ
เอ้ยเอาขันหมากมาวะ ก็มาเลยครับ ประตูเงินประตูทองผมนี่ยาวตั้งแต่ประเทศไทยยันประเทศจีนนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอเธอ นี่ถ้าโยมไม่ขอนี่เจมจิไม่เล่นนะเนี่ยตัวเนี้ย
ตอนนี้แม่งขำหมา
ใช่เหรอเจมส์จิจะไปเล่นตัวอะไรอ่ะ
เจมจิจะไปเล่นมาแกงก้า
โอ้มากันกล้าเลย
ช่วงนี้มาแกงก้ากำลังมา
จัดไป เออเจมจิวันหลังเอามาเลย
มันกำลังเป็นมาแกงก้าไร้พ่าย
มันอยู่ในพุ่มนี้อ่ะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหเจมจีแจกแล้วอะชิบหายแล้วเจมจีแจกแล้วโอ้ตายแล้วจังหวะนี้ เมื่อกี้เจมจีจะไปเติมแล้วนะแต่มันดักตบเจมจีอะ เจมจีกลับบ้านหน่อยแล้วกัน
เลยก็รอดนี้
เกือบตายอะไอเลนดอร์กับคิกซี่มันหลุมมาก
ก็ได้อยู่
เกาไม่ไหวแล้วนะจังหวะนี้เกาไม่ไหวแล้วนะเกาโดนหลุมมา
กลางยัวเยียกำลังขึ้นมาบน อะไรปุ้นโอ้โหปุ้นคงเบื่อจริงอ่ะ
โอ้โหมันเยอะมันเยอะ
โอ้ชิบป่องแล้วเพื่อน
โอ้โหแทบตายตายแล้วเรา
โอ้ โอ้โห
โอ้โหมันเอาสุดว่ะ
ตายว่ะ
โอ้โหจะตายแล้วเรา
โอ้โห ตายว่ะ
โอ้โหมันเอาสุดว่ะ
โอ้โหมันมีแช่แข็งด้วย น้องคึกน้องคึก น้องคึกยามตีสาม อ๋อแล้วเพื่อนเปิดตัวมา ตายคาป้อม ตายสามด้วย
ตายครับ มันอยู่ไม่ได้จริงๆอะเมื่อกี้เราขนาดกลางอันติแล้วนะมันอยู่ไม่ได้เลยอะ
สู้ๆครับ มีมคุณบอลต้องมาแล้วป่ะถ้าใจสู้ๆอ่ะ โอ้ต้องขอกำลังใจจากคุณบอลเรา มีความขำ เจ้าตัวยังขำไม่คิดดูไม่
ไม่มีเป็นรูปองค์หญิงอ่ะ
องค์หญิงเหรอไม่ องค์หญิงโยเก็บไว้ดูหลังไหม โยไว้ชื่นชมคนเดียว ส่วนความน่ารักมุ้งมิ้งของลูกเพจเนี่ยโยต้องแจก ข้างบน โอ้โดนล็อก มุงเง่
easy แน่มึงอะโดน easy แน่
โอ้โดนล็อก
โอ้ย
มุงเง่โอ้โหมันก็จะตาย แต่พี่นี่มันเกิดก่อนวะ ขบวนแตกอะคุณดิม ชิบป่งแล้ว โอ้มีแต่วันเดอร์ที่ยังอยู่
เฮ้ย
โอ้โหเก็บได้ด้วยเก็บสองปะดิ เฮ้ย ปาฏิหาริย์หลวงปู่เข็ม
พิวพิวพิว
คนนะไม่ใช่เนื้อหมู
เฮ้ยจังหวะเมื่อกี้เนี่ย
ข้างบนยังไม่แหกเลยเพื่อน
เราอมพระไว้เลยนะเราเลยรอดตายอ่ะ
รอดได้ไงอ่ะ คนน่ารักมักจะรอด
เราคาบพระไปเลยเมื่อกี้เราคาบพระไปเลยเมื่อกี้
คนน่ารักมักจะรอด
เฮ้ยโอ้โหขอบคุณที่ชมครับเขินเลยเจมจี้เขินเลยจังหวะนี้ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
จังหวะนี้เจมจี้ไม่ไหวแล้วโดนชมมากเขินเลย
เฮ้ย
เนี่ยมันก็ได้กันแค่ต้นเกมแล้วนะทีมนู้นน่ะ เดี๋ยวเกมก็เป็นของเรา เดี๋ยวเกมก็เป็นของเราอยู่ด
กลางมันคุมเยีอะอะโยไปเอาละเอ้ยมีตัวมา
เกมก็เป็นของเราอยู่ดีเดี๋ยวเกมก็เป็นของเราอยู่ดี
กำลังตีป้อม
ยังไงเกมก็ต้องเป็นของเราอยู่ดี
โอเคกลางได้ เฮ้ยเอาวะ ไปดีหลักอยากรอด กี่ตัวแล้วที่รัก
เฮ้ยเหมือนเธอเชียร์เราตายอะ
กี่ตัวแล้วที่รัก
เธอบอกดีแลกยังรอ โอ้ยโยใจร้ายใจดำกับเราอย่างนั้น
เอ้ยยังรอเอ้ยมีตัวหลังนะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังจัดเลยจังหวะนี้ต้องจัดมาแล้วจัดมาแล้ว
เอ้ยแย่งรัดใครไม่ได้เลยเศร้า
อุ้ยเอ็นดอ ไม่เป็นไรนะมุงแงนะมุงแงนะ อย่าร้องนะอย่าร้องนะ
เออมุงแง
เฮ้ยแย่งรักใครไม่ได้แต่อาจจะแย่งรักจากใครได้นะ
เราดันแต่ป้อม
แย่งรักเหรอไม่แย่งฮะความรักเราไม่แย่ง แย่งอย่างเดียวของกิน
แย่งของกิน เธอห้องเราของกินเยอะนะมาม่า62
อืม โหเรามากเหรอ
เออมาม่า62
เมื่อวานก็ มาม่าจะไป2 วันติดแล้วเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวไปซื้อไข่ต้มมาเผื่อ
มาม่าปลาหมึกเนี่ย
โอ้โหรถเราไม่ชอบปลาหมึกว่ะเธอ
กลางคีปกำลังจะเข้าเพื่อน โยกไปเอากลางได้ป่าวะ
ไม่เป็นไรเราเอาป้อมแล้ว
ไหนๆเพื่อนก็จะตายแล้ว
เฮ้ยบาร์แรกเลยเธอบาร์แรกเลยปะ
ไหนๆเพื่อนก็จะตายแล้ว
จัดไปจัดไปเราอะสายเนียนป้อมจัดไป
อ๋อชิบผงแล้วไม่ตีป้อมให้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมา
ไม่ตีป้อมให้
ไม่ได้แล้วเธอถอย
หมายถึงตัวโยอ่ะกดตีป้อมแต่ว่าไม่ตีป้อมให้
อ๋อแล้วมันไม่ตีเหรอ
ไงไปตีขีบซะงั้นนะ
เอ้ยต้นเกมเราโดนเขาทำมาเยอะถึงเวลาเราเอาคืนแล้วโย กันอุ้ยอุ้ยระวังตายเด้อ
โอ้โหทำไมมันเจ็บจังวะ
เจ็บดีเธอมันเป็นป่า
โอ้โหโดนต้อสองที
<laughs> มันเป็นป่าไม่เป็นไรเคลียร์มังกรได้แล้วเคลียร์มังกรได้แล้ว
เออโดนป่าต้อ เข้าคุ้มก่อน
เฮ้ย ก่อเกิดมันยังไม่แตก
อ๋อ carry สองด้วย แล้วมีคิกซี่ด้วย
โอ้โหมันล็อกแล้ว
เราถอย เดี๋ยวเราเติมเลือดแป๊บ เราไปเรากำลังไปเรากำลังไป
โอ้โหเจอคาเฟนี่
กำลังไปเรากำลังไป อุ้ยล่อไปไกลเกิน เฮ้ยมีใครมาช่วยองค์ยิงหน่อยเปล่า
เราไม่มีเนี่ยนะ
เฮ้ย
เอ้าชิบป่งแล้วเจอเยลดอ
โอ้ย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 ตัวมันพิ้วกว่า
ข้างหลังเตะ มันบะบิงไปว่ะโอ้โหแม่งเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยรอปัดเลนดอหน่อยปัดเลนดออ่ะสวยครับ
เรียบร้อยเกิด
เหลือตัวเดียวแล้ว โดนได้เวลาโดนเชือด
คราวนี้เหลือคิกซี่มาทำจังหวะ
โดนเชือด
โอเค คิกซี่ carry อารัม แต่ละเกมนี่มันช่าง มีแต่ช็อตลุ้นอีกแล้วเพื่อนเราเหลือหนึ่งคน
มันตีอยู่ มาหน่อยได้ป่ะมาหน่อยได้ป่ะ อุ้ยโทษองค์หญิง
โอ้ไม่ทัน
ทันปะเนี่ย
กำลังไปเพื่อน
ทันปะเนี่ยทันปะเนี่ยทันปะเนี่ยเดนดอยจะตายเดนดอยจะตาย
ทันปะวะ
เออคุ้มคุ้มคุ้ม
ตัดหมด
อยู่ในพุ่มนั่นตัวหนึ่งลิกเตอร์
มันจะไล่คีบแล้ว
คุ้มอยู่คุ้มอยู่ สวยองค์หญิงสวย นี่ถ้าองค์หญิงไม่มาเปิดนี่ผมไม่กล้าตามนะบอกเลย เจม
คิกซี่อยู่ในนี้
จิไม่เข้าแน่นอนนะถ้าองค์หญิงไม่มาเปิดอะ
โอ้ยไม่ได้ป้อมจริง
เฮ้ยโอ้โหโดนลิกเตอร์เอาโดนลิกเตอร์เอาโดนลิกเตอร์เอาฮัลโหลช่วย
โอเค
เอ็นเลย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 
เอาชิปปงละ ได้ปะ
ได้ทันทันทัน
ได้ปะ เง
ได้
้โอเค
ทันทันทัน
ท่านเล็กหันมางัด รอจะเป็นศพพระเบียนติ โอเคครับผมจบไป กี่ชั่วโมง กี่นาทีวะตอนนี้ โอ้ยนี่มันดาวหมุนดาวเวียนนะเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงแล้วเนี่ย
โยลงกี่โมงอะโยลงกี่โมงอะ
โยยังต้องต่ออยู่เพื่อนไม่ได้ลงตอนนี้นอนไม่หลับหลับไม่ตื่นฟื้นได้มีหนีไม่พ้นมันต้องไปต่อเฮ้ยอันนี้15
เหรอ
นาทีได้อยู่เพื่อนโอเคเพราะฉะนั้นไปเพื่อนเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะสำหรับ MVP
อ้าว MVP เหรอ
มาดูดีมาดูดีมาดูดี
MVP ได้เล่นต่อ
เพื่อนๆแบบ